ป้าชื่น ดีไหมป้าชื่นกวดนะ
อันนี้ได้แบบรับสดๆนะปกติจะได้รับในไลน์
อันนี้รับสดๆเลยใช่ป้าชื่น
ก็เราก็นักบวชเก่านะคะทุกคน
อันนี้ได้รับสดๆเลยค่ะ
อันนี้มันเป็นวัฒนธรรมชาว
ใช่
จ้า
วัดนะคะเราไม่มีอะไรให้เราก็ให้พร
จ้า จ้า
บุญจะมหาศาลกว่าเพราะเราได้รับสดนะครับ
เออถูก พอมาได้โดยรับโดยตรง ได้รับโดยตรง
เออ อืม
เออดูถามว่าตกลงมีคนซื้อต้นอันนี้ให้ยัง
อะไรครับ
ส้มโออ่ะ
ยังเลยป้าชื่น
เอ้าเดี๋ยวจะซื้อให้
เดี๋ยวหนูต้อง เดี๋ยวพึ่งเลย
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวไปก่อน
มันไม่มีที่ปลูก
ไปเคลียร์ก่อน
ตรงบ่อน้ำมันเต็มหมดแล้วบ่อน้ำก็จะปรับอยู่
ต้องทำก่อนใช่ไหม
ทำบ่อน้ำใหม่ค่ะเอาถมดินให้มันเยอะ
อันนี้อ่ะ เอาเลยน้องฟอร์ดโอ้นี่ขนมตาล
นี่แหละ
เอา
ไม่เอา
เอาหนึ่งชิ้นอ่ะ
กินอิ่ม
ไม่ได้ใส่อะไรให้กินหรอกนะ
รู้แล้วไม่กินหรอกขนมตาลโอ้โหเป็นอะไรที่ คนบ้านนอกกินประจำ พี่ชายก็ชอบซื้อขนมตาลไม่มีอะไรก็ซื้อขนมตาล
เนี่ย ส้มโอ
นะ
ใช่ตอนนี้มันยังไม่มี
ของจริงอร่อยมาก
ใช่
ทุกคนมันไม่มีที่ปลูกแล้ว
อร่อยไหม
มันต้องไปล้อมรั้วข้างบ้านก่อน
อร่อยครับ เนาะเธอไม่ต้องจิ้มเลยเนาะ
อืม
ใช่
เนี่ยเขาเรียกว่าไอ้นั่น
มันจะ มันเป็นพันธุ์ของมันเอาลูกเอาตะ
ที่ร้องเพลงอ่ะ ลืม ส้มโอว่าหวานจับจิตนี่
นี
เออ่ ร้องเพลงแล้ว
เห็นดีแล้วหรือจึงคิดเนี่ย วันนี้อารมณ์ดีป่ะชื่น
อารมณ์ดีเพราะป้าชื่นมาหาไง
ไม่วิน
วันนี้อารมณ์ดีจริงๆนะ
ของ
อ๋
ได้ของกินก็เลยอารมณ์
ป้าชื่น
อ
ดี
อารมณ์ดีแบบ
งั้นนะวีนถั่วทั้งวัน
วีนคอนเทนต์เป็นงั้นแหละป้าชื่นแหมใครก็
เออรักจะตายรักจะตาย
คน เมียวีนแปลว่าเมียรัก
ถูกรักจะตาย
อืม
ปีนี้ทำเด็กรักจะตาย
รักมาก ที่สุด รอไหมป้าชื่น ดูรอไหม ไม่รอเท่าไหร่เนาะ
มันใช้ฟิลเตอร์อะไร ตัวจริงงาน
ทุกคน
เหรอ
แรงมาก
มีแต่คนชมน้องฟอร์ดอะ
ป้าชื่นบอกว่ามันใช้ฟิลเตอร์ ป้าชื่นพูดกับ
ป้าชื่นแรงมาก
ไม่ป้าชื่นพูดอย่างนี้
อะไรทำไม
เธอใช้ฟิลเตอร์เหรอป้าก็
ก็มีแต่คนชมมันก็ไม่ต้องชมแล้วป้าก็ต้องชมแล้ว
ไม่ได้ป้าชื่นหันไปเลย
อ๋อ
หันไปเลยดิ ต้องโดนนะป้าชื่นเนี่ย
อะไรรอ เหลือเกิน
แต่ว่า
เดี๋ยวเหลืองใช่ไหมคนชมเยอะแล้ว
คนชมเลยเดี๋ยวจะเหลืองเดี๋ยวจะหลงตัวเองมันไม่ดีเด้อ
เดี๋ยวเหลือง เดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวเหลืองเพราะคนชมเยอะแล้ว
คนชมเยอะ
อ่ะแล้วพี่แพรรี่สวยไหมครับ
ที่สุด
รู้เลย
ลำเอียงมาก
ลำเอียงมากป้าชื่นลำเอียงมากเลย
รู้บ้าง
อืม
มาจากนครสวรรค์เลยนะคะ
เอาครับ
โอ้
พี่มันในไลฟ์เมื่อกี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะพี่นะครับ
มาให้น้องฟอร์ดด้วย
พี่เขารู้ที
มาให้น้องฟอร์ดด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อย
เอาถ่ายรูปก่อนค่ะ
เนี่ยอันนี้ของ
โอ้ย
อุ้ยขอบคุณครับ
นี่ตามมาจากนครสวรรค์เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่นครสวรรค์ทำไมไม่แวะนครสวรรค์ล่ะ
ถ้าหนูไป
หนูก็เป็น FC ป้าชื่นเหมือนกัน
FC
ถ้าหนูอยู่อ่างทองพี่ไม่ขับรถไปอ่างทองเลยเหรอ
คงงั้นบอกงี้ดิ
แล้วนะคะ
มากับใครครับ
แล้วก็แฟนค่ะแล้วท่านให้ป้าชื่น
โอเค ได้จ้ะ
โอ้ยป้าเลยเหรอตะมาแล้วลูก
นี่ตา ถ่ายดีกว่า เดี๋ยวให้
เดี๋ยวป้าถ่ายไม่สวยทำไง เธอออกจะสวยสะ
ย้อนไหมอ่ะ
ย้อนไหมนี่ถ่ายจากตรงนู้นไง
มา
ไม่ไกลค่ะมาขายของที่นี่ด้วย
อ๋อเหรอ
ขายอะไรอ่ะตรงไหนอ่ะ
อ้าวไม่รู้จักป้าชื่นอ่ะ
ไปเอฟ
นะครับหนึ่งสอง อีกรูปนะครับ
เราจังหวัดใกล้กันเราเป็นเพื่อนกัน
ลอง
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้ตัวจริงน่ารักมากเลยค่ะ
พี่อะไรคะพี่อะไรคะ
ฮะ
พี่เปิ้ลค่ะ
พี่เปิ้ลขอบคุณมากค่ะโอ้โหได้
พี่เปิ้ล อ๋อ
โมจิ
โมจิทุกคนโมจินี่พี่เปิ้ลคน
มาซื้อเข้า
พี่เปิ้ลแล้วพี่เปิ้ลมาขายอะไรล่ะ
สวยนะคะ
ขายบาร์บีคิว
ที่ไหนอะ
ที่ตลาดชัยนาทเนี่ยค่ะ
ตรงไหนอะ
ขายอยู่หลังศาลากลางเนี่ยค่ะ
เอ้าอีนะเหรอ เดี๋ยวไปซื้อนะ
อยากกินเดี๋ยวไปซื้อนะ
ได้ค่ะ
ริมเขื่อนเหรอริมเขื่อนเหรอ
พูดแล้วนะ
โทรแล้วนะ
ขายทุกวันเลย
ชื่อ
อ้าวมาชวนกันเออเอาเดี๋ยวจะไปนะอ้าวถนน
ใช่
พี่เปิ้ลค่ะพี่เปิ้ล
ไอ้นี่เหรอ
อะไรคะ
ไอ้ถนนริมเขื่อนน่ะเหรอเออเอาไปเดี๋ยวจะไปหา
ใช่ งั้นกลับก่อนนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปเพื่อนกัน
อะไรค่ะ
โมจิโมจิ
สวยนะให้เปิ้ล
FC คุณแม่
ขนมมาอีกแล้ว
เนี่ย
โอ้สาตามมา
สรุปล่าสุด ตอนนี้คือจะเอาของกลับไม่ไหวแล้ว
นั่นน่ะสิ ยังไงเนี่ย
อุ้ยส้มโออร่อย
แล้วก็จะเอาส้มโอกลับไปได้ <laughs> ส่งลูก
ส้มโออร่อยมาก
เหรอ
ชอบ อร่อย
ได้แต่เอาใส่ข้างหลังมันใส่ได้
ไม่ใส่ได้อยู่
เออ
นี่คือเขาอุตส่าห์มาให้
แต่ว่าชอบส้มโอกินดีด้วยนะเป็นผลไม้ที่กินดี
ต้องฝากไปทีนี้สองลูก
ส้มโอไม่อ้วน
ได้ครับ
อันนี้กรอบทานเลย
เอาไปบุรีรัมย์
เอาไปให้ปรับยาย
ฝากยายฝากยาย
แกแล้วแกรับปริญญาเมื่อไหร่อ่ะ
สิงหาครับประมาณ
โอ้ติดงานทั้งเดือนเลยอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวรีบไปอะป้าว่าจะขับรถไปไกลไหมเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยไม่เคย
ไม่ได้ ไม่ไกลครับ
นั่งเครื่องไปเช่น
ไปเช่ารถเหรอ
เฮ้ย เธอได้พูดแล้วนะว่าจะไปด้วยอ่ะ
ไปอะไร
ก็พี่แพรรี่ไปนี่ไงก็ต้องตามไปด้วย
ติดงานทั้งเดือนเลยถึงหา
โอ้ทำเงี้ยได้ไงอ่ะ
อืม เออใช่ไหมป้าชื่น
คงไม่ได้อ่ะ ต้องไปแพรรี่เธอ
ไม่ได้หรอก
ยายแดงก็จะให้จะขับรถไปให้กูขับรถไปยายแดง
ไปกับก็ได้หลายคนที่ประชื่นจะได้แบบมีเพื่อน
ก็เดี๋ยวดูก่อน
เปลี่ยนกันขับอะไรเงี้ยไปคันเดียวกันสนุก
ไม่ได้เขาต้องไปผ่านี่อีกแล้วเดี๋ยวดูก่อน
สนุก
ต้องดูก่อน มันสนุกอยู่ละ
ถ้าไปคนเดียวมันจะเหนื่อยนะ
แต่ยาย
อืมมัน
โอ้ยไม่ไปคนเดียวจ้ะถ้าไปก็ต้อง
ขับมันเหนื่อยมัน ไปกันเยอะๆมีเพื่อนนั่งคุยเพื่อนขับรถ
แต่เธอชุดเธอยังอยู่ใช่ไหมชุดรับปริญญาเธออะ
อยู่
ไม่อยู่เดี๋ยวซื้อให้ ไอ้เห็นไอ้นี่มันก็จบมันถ่ายสวยๆก้านตองอะ
ชอบป้าชื่นมาก
สีเดียวกับแพรรี่เลย
ก้านตอง
ขั้นตอน
อีกทุ่งทองก้องตองอะไรที่ร้องเพลงไอ้เนี่ยที่บอกอะไรนะ
อ๋อครับทำไมครับ
มันจบที่เดียว
มีคนบอกว่ารอเจอวันรับปริญญานะคะป้าชื่น
พี่แพร
อืม
ป้าชื่นเขา FC เยอะเนาะ
เจอใคร
อืม
เขามี FC ทั่วเหมือนกันนะป้าชื่น
แล้วเป็น FC ที่แบบ น่ารักมาก hardcore ที่สุด
เขา hardcore ไงป้า โดนตีนอยู่ไง
กูว่าง กูว่าง
น่ารัก
โอ้ยถ่ายเสร็จยังอ่ะ
โอ้ย ถ่ายจะยัง ถ่ายจะยัง
เฮ้ยถ่ายเสร็จยัง
ก็แหมอีกคนนั้นเนี่ยไอ้นี่อยู่เนี่ยตั้งกล้องนู่นนี่นะโอ้โหมึงก็รีบถ่าย มึงอะไรขนาดนั้น
ไอ้ขึ้นบอกไอ้ลุงนี่ตั้งนานก็ไม่ถ่าย
ลุงอะ ตั้งนานต้องยังมุนยัง
วันนั้น วันนั้นคนมาขอป้าชื่อนะว่าเป็นผู้จัดการที่แพรรี่อ่ะ
อืม
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะทางนี้เลยค่ะ
นึกว่าเป็นผู้จัดการเหรอ
ใช่
จัดคิวจัดคิว
ทุกคนตลกสนุกหนานกันไป
แล้วก็จะถึงบ้านแล้วกลับจันทร์วันไหนเนี่ย
17 18ครับ
โอ้โหแพรรี่เออ
19
19นู่น
แม่จำไม่ได้แล้วเนี่ย แม่อารมณ์จำแพรรี่ไม่ได้
19 แม่ตอนนั้นจะสบายหูดี <laughs> อยู่บ้านนอนได้นอนเต็มที่
เออถ้างั้น
นะอยู่บ้านเรานอนดึกไง
ถ้างั้นเล่นกับหมาเล่นกับแมวอยู่นั่นแหละ
เรานอนดึกบางทีก็
โอ้แม่ก็ต้องดูต้องพักผ่อนเนาะ
พักผ่อนหย่อนใจ
อิ่มแล้วเหรอแพรรี่
พอไม่ขึ้นอย่าพูดว่าอิ่มแล้วเหรอ
น้อย
แน่นท้องมากตรงนี้
น้อยนะ เห็นไหมล่ะชัยนาทอะที่บอกไม่มีโรงหนังมันไม่มีจริงๆ
อืม
ก็จะไปดูไปดูคอนโทรล
ไม่มีเลยเหรอปกติมันก็มีโรงหนังในบิ๊กซีในโลตัส
มีบิ๊กซียังไม่มีเลยที่นี่นะมีโลตัสแมคโครก็เพิ่งมี ไทยพัสดุโกลบอลที่อยู่ข้างนอก
อันนี้ก็มีเนาะพื้นฐาน
ก็เพิ่งมีหมดเลย
พวกโกบอนพวกใครก็สุด
ตอนนั้นน่ะโลตัสก็แทบจะโอ้เขาก็ไอ้นี่กันน่าดูเลยประเมินคนชัยนาทอะ ว่าจะเปิดไม่เปิดอะไรเงี้ย
อ๋อเขาไม่ให้สร้างเหรอเขาไม่ค่อยชอบให้สร้างเหรอ
เขาให้สร้างแต่คนเขาต้องดูผู้บริโภคไง
อ๋อว่า
คนที่จะซื้อว่ามีเยอะไหมอะไรนู่นนี่นั่นอะไร
กำลังการซื้อ
ใช่ประมาณนั้น
แสดงว่าชัยนาทเป็นเมืองเล็กๆอ่ะ
ชัยนาทก็เป็นเมืองเล็ก2 ทุ่มก็มีอะไรกินแล้ว
<laughs> พูดแล้วน่าสงสารเลย
เอาจริง
ต้องรู้ไหมหาอะไรกินไม่ได้แล้วเหรอ
ก็ไม่ค่อยมีแล้วอุ้ยถ้าอุ้ยลูกแม่หกตกถ้าไอ้นี่นะ
พอๆกับท่าใหม่บ้านเราเลย
ของป้าว่าถ้าใหม่ก็ยังโอเคอยู่ ที่ป้าไปอ่ะโอเคอยู่นะ
สองทุ่มเงียบกริบ
อืม
ถ้าใหม่มันแค่อำเภอนี่มันจังหวัดนะจ๊ะ
อ๋อเออใช่
จ้า
ทุกคนจริงไหมพี่มา
อืม
ป้าชื่นบอกว่าชัยนาท2 ทุ่มก็ไม่มีอะไรกินแล้ว
ก็เมื่อก่อนเนี่ย เขากลับเขามาแบบกลับมาช่วงสงกรานต์อะไรเนี่ย ข้าวต้มข้าวตีแทบจะไม่มี มันก็แบบ เมืองมันเงียบๆไง
อ่ะอันนี้เอาไปซะอันนี้ไม่ต้องเอาไปแล้วอันนี้พอแล้วอันนี้เอาทิ้ง
เมืองสงบเสงี่ยม
อันนี้ทิ้ง เอาทิ้ง มีคนบอกว่าเคย
กระป๋องทิ้งด้วยเหรอ
จริงเลยเงียบมากเคยไปเงียบมากจริงๆค่ะ
แพรรี่ แพรรี่กระป๋องทิ้งด้วยเหรอ
ป้าชื่นจะเอาเหรอ
กระป๋องมามากระป๋อง เสียได้
ใช่แต่ของดีอะเอากระป๋องให้ป้าชื่น
เออกระป๋องก็ไปล้างได้
ฉันว่าถ้าไปเที่ยวบ้านป้าชื่นเนี่ยคงจะแบบเก็บของเก่าไว้เต็มบ้าน
โอ๊ยป้าไม่เก็บหรอกพี่สาวนู่นแกโอ้โหฉันหายใจไม่ออกบ้านฉัน
คงเก็บนู่นเก็บนี่
น่าเบื่อมาก
ดูทุกคนนี่กระอับนี่กระอับนี่ป้าชื่นบอกจะทิ้งทำไมเนี่ย
ฮะ อ้าวก็เสียดายตัว
เอาช้อนได้ไหมมีช้อนด้วยช้อนเล็กๆ
ช้อนมาแล้วช้อนเล็กอะ ไม่ก็จะทิ้ง
แต่จริงๆมันเสียดายจริงนะมันแบบยังดี
มันใช้ได้อยู่
อืมน่ารักอ่ะ
เนี่ยช้อนเล็กก็หายากนะช้อนกินขนม
มันจะเก็บเออนั่นแหละไม่ช้อนก็ไปใส่น้ำพงน้ำพริก
คนสมัยก่อนเห็นปะล่ะ
ฮะ
คนสมัยก่อน
เก็บไป
ไม่ใช่แก้วกาแฟนี่ล้างเอามาใส่ใหม่ไม่ใช่นะ
ไม่ อันนั้นไม่รีไม่รีจ้ะอันนั้นไม่รีค่ะแม่ อันนั้นก็จะเกินไปนะจ๊ะแม่
แกงไม่ชื่น
นะ
แกล้งกันไปแกล้งกันมา
เออไม่เอาจ้ะแม่
อันนี้แก้วกาแฟนี่คือมือหนึ่งหรือมือสองอะ
อันนี้มือหนึ่งจ้ะ
อ๋อมือหนึ่งโอเคโล่งแล้วกู
มือหนึ่ง มือหนึ่งก็ผ่านมือคนชงมาหน่อยหนึ่งตอนจับ
อืม อุ้ยหัวไวด้วยนะ
เป็นไงมั่งอร่อยไหมกาแฟ
อร่อย
เหรอ
แต่หนูว่ายังกินเยอะไม่ได้เพราะว่าเพิ่งกินข้าวถ้ากินเยอะปุ๊บท้องมันจะลงมันจะต้องเข้าห้องน้ำเลย
ใช่
ถ้าหนูกินกาแฟเนี่ยสักแป๊บนึงอะ
เออใส่ก็ใส่ตรงอะดิ
สายตรงเลยกาแฟนี่คือแบบ มันแบบเร่งระบบนี่เลย
ไม่ได้เลยไม่ต้องมาให้ชิม
คุณแพรรี่ใช้ชีวิตดีมากขอบคุณค่ะเนี่ยใจจอยไป
อืมใช่ถูก
กับ FC กับอะไรอยู่กับคนที่รัก
แต่ป้าเลี้ยงตะเท่าไหร่มะ
ไม่ต้องไม่ no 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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอามาช่วยไม่เอา
ทำไมเล่า มันไม่แพงเลยจะเลี้ยง
ไม่เอาไม่ต้องเลี้ยงอ่ะ
ทำไม
เก็บตังค์ไว้ค่ะ เรามันเงินเดือนคนแก่แล้ว
อุตส่า ห์รีบมาจะมาเลี้ยง
ไม่เอาไม่เอาน่าเกลียดแค่มีให้แค่ให้ส้มโอหนูก็
เนี่ย ฮะ
ขอบพระคุณอย่างสูงแล้ว
ครับ
โอ
เดี๋ยว้จ่ายเองค่ะ
นู่นเลย FC เห็นไหมคุณเปิ้ลน่ะรีบวิ่งรีบมาเลย
เออนึกว่าเขาพูดเล่นเมื่อกี้ที่เขาบอกว่า
เออเขามาจากนครสวรรค์
เตรียมโมจิไว้ให้
เออตอนแรกฟอร์ดก็คิดว่าออกมาแล้วไงเราออกมาแล้วอ่ะ
บอกว่าเขาซื้อมาแล้ว
ใช่
แต่ทำไมเป็นเนนน่ะนั่งรถจากทุ่งเสลี่ยมนะมันจะต้องแวะรถทัวร์ยาวมันจะต้องแวะที่นครสวรรค์แล้วก็จะต้องได้โมจิไปฝากโยมตลอดเลย
เขาจะมีวัฒนพรเมื่อก่อนเนี้ยใช่ใช่
ไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ
เขาจะเป็น ไอ้นี่นะของเก่าแก่เนาะพูดถึงโมจิอะ
ค่ะโมจิ
โมจิเขาจะเป็นเก่าแก่
แวะเที่ยวตลอดทางค่ะ เดี๋ยวจะไปสวนนกนะคะทุกคนไปเจอกันได้นะสวนนก
เดี๋ยวเรียกบอก FC แม่ จะร้อนไหมดิ
ถ้าใหม่แถวนาฬิกาช่วงเย็นก็ของกินเยอะใช่ค่ะ ดิฉันน่ะไม่ค่อยได้ไปเดินตลาดนะแต่ถ้าฟอร์ดอยู่กับไอ้ต้า
ไป
มีร้านประจำเธอฉันสึกมา 3-4 ปีแล้วนะฉันกลับไปอยู่บ้าน 3-4 ปีฉันไม่เคยมีร้าน
ก็น้องฟอร์ดพอกินกันกิน
ไม่เคยมีร้านประจำนะ
ใช่ฟอร์ดกินครับเพราะว่าฟอร์ดตัวน้อยอ่ะป้าชื่น
เออแกกินอะไรก็น้องฟอร์ดกินอะไรก็ไม่อ้วนเนาะ
ไม่เคยมีร้านประจำในอะไร
กินเยอะมากเลยนะป้าชื่นฟอร์ด
แต่ประกรณ์ไปเที่ยวแบบไม่นาน
อืม
กินต้องสั่งข้าวตลอด
มีร้านประจำอ่ะ ไอ้ตานี่มีร้านประจำ
แล้วป้าไปกินนี่เนี่ยอาหารตามสั่งตรงข้างอเมซอน อร่อย
อ่าข้างเมซอนที่เราไปซื้อบ่อยๆอ่ะ
ข้างๆอ่ะ
ข้างๆใช่
ที่เปิดใหม่เหรอคะ
ไม่
อเมซอนอ่ะ
มันอยู่ข้างๆ
ท่าใหม่ใช่ไหม
ข้างอเมซอนอ่ะใช่
ใช่
อ๋อคือมีร้านประจำ
ข้างๆใหม่ ไปกินที่พัด
มีคนถามป้าชื่นไปสวนนกด้วยไหม
ไม่ไปละร้อน
<laughs> เออแต่ร้อนจริงอย่าไปนะ
ไม่ไปหรอกมาหาพี่แพรรี่แค่นี้
ทรมานของแก ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากป้าชื่นน่ารักมาก
อ๋อนี่ค่ะคนนี้ป้าชื่น มาเที่ยวหาแต่เสื้อน่ารักมาก
ไม่ไปจ้า
นั่นแหละ
เสื้อน่ารักอ่ะซื้อต่อได้ไหม
เดี๋ยวทอดเอาไปเลย
<laughs> เสื้อน่ารักนะ
จริง
สกูบี้ดูอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะอะไรตัว
สกูไปดูปั๊บปั๊บใช่ถูกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
กุปปี้สกูปปี้
เออสกูปี้ น่ารักปะล่ะเธอเสื้อป้าชื่นก่อน
ปี้ ฮะ
เสื้อเด่นมาจากใจเออ
น่ารักเนาะ และไม่มีใครด่าเธอได้นะนอกจากป้าชื่นนะ
ป้าชื่นเออ
ฮะ เออยายแดงเขาบอกอยู่ ป้าชื่อน่ะหนูยังไม่กล้าอะไรว่าอะไรป้าชื่อน่ะว่าแพรรี่เขาว่าอย่างนี้อ่ะกูก็ว่ามั่งเลย มีคนชมกูก็ว่ามั่ง
จริงนะแต่ชอบแบบเนี้ย hardcore ดี
ฮะอะไรนะ
ไปเยี่ยมแม่แดงบ้างหรือเปล่าป้า
อะชอบ
ไม่ได้ไป
ชื่นเนี่ย ไปเยี่ยมกันบ้างสิ
ยังไม่ได้เข้ากรุงเทพเลยเดี๋ยวจะเข้าก่อน ก็แกอยู่งงอ่ะที่บ้านแกป้าไปไม่ถูกหรอก
เขาอยู่ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอคะอยู่ที่บางเลน
นครปฐมหรือเปล่า เออ
แม่แดงเขาอยู่บางเลนค่ะ
บางเลน ไม่ได้ไป แต่ก็คุยกันทุกวัน
ขายของเก่าชำ ขายของเก่า
เขาโทรมาคุย เขาชอบพูดว่าน้องฟอร์ดงอนเขา
เนี่ย
เหรอ
<laughs> ไม่งอนหรอก
ไม่
งอนอะไรหรอก
ปอนเธองอนแม่แดงฉันเหรอปะกร
ไม่ได้งอนเลย
บอกไม่งอนลองว่าอย่างนี้แกก็ชอบคิดเรื่องหัวปูดอะไรเนี่ย
อืม
อืม
ชอบว่ามัน
<laughs> ป้าชื่นอยู่ไอ้นี่ค่ะใต้เขาที่ป้าชื่นอยู่ชัยนาทค่ะ
อ๋อ
ใช่น่าใช่น่า
อันนี้เอาไปฝากใครได้เรากินไม่หมดหรอกเธอเนี่ย
ให้ป้าชื่นเอาไหม
ป้าชื่นเอาไปฝากใครได้ไหมมีใคร
ได้
ได้ให้ป้า
นะหนูฝากเอาไป
เพราะว่าถ้า
ชื่นเอาไปดีกว่า
ฝากใครหน่อย
ไปต้องบูดแน่
ใช่ค่ะเพราะมันเดี๋ยวมันไม่ได้กิน
เพราะมันข้นๆอย่างนี้เลย
มันเป็นน่าจะเป็นน้ำฟักทองปะ
ใช่
แต่เขาทำเองหมดเลยเนี่ย
ฟักทอง ฟักทองช่วงนี้ถูกเลย มันจะที่นี่จะทองจะเหนียว ไปผัดอ่ะ
ป้าชื่นป้าชื่นทิปเอง
หืม
ไหน
เนี่ยทิปเองทิปไหนวะ <laughs> ชื่นบอกทิปไหนวะ
FC ป้าชื่น
ใครคะ <laughs> ใครไงเหมือนที่
ถ่ายรูปคนเดี๋ยวก็ไปถ่ายหมู่กันไม่ได้ถ่าย
ได้เจ้า
โอ้เดี๋ยวจะลดราคาให้ด้วยเด้อบอกลุงหวันนะ
อย่าลืมเก็บตังค์นะ ตรงนี้ยืน
ยืน
แม่
ตามาถ่ายให้นะ
เอาให้พี่ตั๊ดถ่ายแม่ลดราคาให้ด้วยเด้อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันนี้มาเอามาตรงหน้าก่อนรูปหนึ่งแล้วเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปไหน
นี่บันทึก
นี่ แม่แพรรี่เขามากินร้านแม่
อ่ะตาไทย
ต้องเห็นนะ
เห็นไหม
ตาไทย
นู่นจะถ่ายกันเต็มเลยเดี๋ยวเก็บตังค์นะคนละ20แม่คนละ20 บาทนะ
ลูก
มาแล้วฮะ
มืดหรือเปล่าไปถ่ายข้างนอก
ไม่มืดค่ะตรงนี้ไม่มืดหรอกเพราะแสงมันอยู่ตรงนี้
เหรอ
แล้วถ่ายหน้าซุ้มไม่ถ่ายนี่
ได้ไหมถ่ายตรงไหนคะได้นะ
ไม่ทันแล้วตรงนี้ก่อน
ถ่ายตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ได้ค่ะเข้ามา
อ่ะเอาก่อนเลยอ่ะ
ตาเอาถ่ายต่อมา
ให้น้องถ่ายอ่ะ
อันนี้อยู่นี่หรือมาหาอะไรทานคะ
อ๋อมา
อ๋อมาทานเอาเขาเป็นลูกค้าเหมือนกันเหรอ อร่อยนะคะอร่อย
นะครับหนึ่งสองสาม ลูกครับ โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ได้ไหม
กรรมการออก
ไม่เป็นไรเอากันไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
ครับหนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวก่อนออกขออนุญาตถ่าย
ได้ค่ะยินดีแม่คิดอันนี้ให้หนู
ได้ค่ะ
แล้วไปเอากระเป๋าอันนี้
ตรงนี้ไง ลุงเขาเดินบินเองนะ
อ๋อ เนี่ยอันนี้เจ้าของร้านของจริงเลยเก็บตังค์เองไปเอาไอ้แบงค์นี่มากระเป๋าแป๊บนึงนะคะ
ลดหรือยังลุง ลุงลดหรือยังอะ ลดราคายัง
บวกไปแล้วครับ
กระเป๋าอย่าบวกนี่คือ
บวกไปแล้วบวก
บวกเพิ่ม
ลุงต้องลดราคานะ
คนดัง คนดังมา
ขอบคุณค่ะ
เออ
เนี่ยร้านลุงอ่ะดังเพราะว่าอยู่ในโซเชียลยังขึ้น เปิดทุกวันไหมคะ
หยุดวันอังคารหนึ่งวันครับ
อ๋ออยู่เฉพาะวันอังคาร
ครับผม
จะทำสไตล์แบบบ้านๆงี้นะ
ครับผมทำกันเองครับในครอบครัวเนาะ
ก็ดีเน้นรสชาติอาหารเพราะว่าอร่อยยังไงใครก็มาเนี่ยป้าชื่นยังเคยมากินเลย
ภรรยา
หนูมากินเมื่อวันนั้นก็มาเมื่อวันเสาร์
วันเสาร์มาคนเยอะมาก
อ๋อเพิ่งมาคนไม่เยอะเลยเหรอมันหยุด
เยอะอยู่
มันหยุดคนเยอะ
ถ้าวันเสาร์วันเสาร์โยนหยุดจะต้องรอนิดนึง
ใช่
คนเยอะนิดนึง
ใช่เพราะว่าของลุงเขาจะ
กบทอดกระเทียมอร่อยมาก
ลงพร้อมกันหมด
ต้มยำอร่อยมาก
ปลาเขาสด
ปลาไปซื้อเช้าก่อน
ใช่หนูเห็นแล้ว
แล้วก็กลับมาขาย
ค่าอาหารวันนี้เท่าไหร่ 8,305
โอ้ย 800
เอาเหรอ
เอามาเอาดูไม่ใส่
ครับไม่เป็นไร
ได้ดูก่อน
<coughs> ทุกคน
ป้าไปกินกันเท่าไหร่คุณเท่าไหร่700จะเลี้ยงสักหน่อยไม่แพงด้วยจะเลี้ยง
ไม่
ไม่แพงด้วยจะเลี้ยงเอ้า เนี่ย
เกรงใจแค่เอาของมาให้ก็เกรงใจแล้วค่ะ
นิดเดียว
จะไปจันทร์บ้าง
อุตส่าห์ตอบไลน์กลับไป
ปกติหนูไม่ค่อยอ่านแชทนะในเพจอะ
ยังนึกว่าโอ๊ยแพรรี่ตอบมาแล้วรีบอาบน้ำนอนอยู่
ใช่ไหม ไม่ค่อยอ่านแชทในเพจ ดีนั่นน่ะ
รีบรีบรีบเลย
เพราะปกติมันลูกค้าทักมีแต่ลูกค้าทักไปสั่งปลาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ให้แอดมินเขาตอบหนูไม่ได้ตอบ
บอก16 ทีเฮ้ยอยู่ตรงไหนของมาตรวจทำไมมันเร็วจังวะ
แต่ถือว่าชื่อก็มาเร็วเนาะ
ก็ไม่ไกลของป้าก็ไม่ไกล
ใช่
มาเร็วนะ
พูดถึง
มีคนบอกว่าป้าชื่นอายุ50เท่าไหร่คะ
62
อุ้ย
อุ้ยเหมือน40
เออ
อุ้ยคุณแม่
เอา
ครับ
น่ารัก
เหมือนตีติดเองอะป้าชื่น
คุยฟอดเลยจะชื่น
อาตาเอาของไปใส่รถก่อนไป
ต้ม
ไปให้ตาของไปใส่รถก่อนไปจัดดีๆ
เขาบอกว่าสวัสดีค่ะแม่จากคนมีแฟน
อ๋อเจ๊ไม่ต้องพูดค่ะฉันก็มีเหมือนกัน
เอาไปไหว
ไม่ต้องมาขิงฉันหรอกฉันก็มีไม่ใช่หรอนี่อันนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ถ้วยไหน
อะไรอ่ะเธอ
กระเทียม
ใช่ใช่
ใช่หวานกระเทียมหวาน
ทำมันคนเดียว
ไปบอกให้แม่อารมณ์กินมันนะ
เขาบอกว่าชอบป้าชื่นมากเลยค่ะ
มันชอบอะไรกู
เป็นคนเดียวที่แซวในไลฟ์
นะ
แล้วไม่โดนบล็อก
เออ
เออใช่เขาจะบล็อกหลายรอบแหละ
เพราะปกติถ้าเป็นคนอื่นเอา
จริงเหรอครับแต่ก่อนโดนไหมครับ
ไม่เขาไม่บล็อก
ลงหลุมอะ ไม่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเวลาไลฟ์ใช่ไหมไลฟ์ไปมันก็จะเงียบก็จะมีเนี่ยชื่อเนี่ยชื่อ
อืม
TikTok ชื่อเนี้ยป้าชื่นอย่างเงี้ย
เออ
ดีใจคนนี้ทำไมขยันเม้นจังจนแบบโดนเรียกหน้าไลฟ์บ่อยตลอด
ขยันมาก ขยันมากดู
อืม
แล้วก็จนแบบป้าชื่นก็ไปหาที่บ้าน
กูจ้า
เออน่ารักนะ
ตอนนั้นขายทุเรียนไหมป้าชื่นตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่
หน้าทุเรียน ป้าชื่นก็ไปหาที่บ้าน
มันไประยองไง
โอกาสประจวบเหมาะไหมคน
แต่จะไปหาเธอนั่นแหละเพราะว่าไอ้นี่ไงสงกรานต์
อืม
อ๋อช่วงนั้นขายทุเรียนแล้ว
อ่า
ติดรถหลาน
ครับ
แบบไม่ใช่เราเอารถนี่แหละไป กะไปหาแพรรี่หา
อืม
ไปอีกนะ
แพรรี่
แม่เล็กบอกว่าคิดถึงป้าชื่นอุ้ยป้า
เดี๋ยวน่าจะเดิน
โอ
ชื่น FC เยอะเนาะ
้จ้าสวัสดีจ้าพี่เล็ก
อ้าวรู้ด้วยเหรอรู้จักเหรอ
พี่เล็กที่ไปงานด้วยกันไงแม่
อ๋อพี่เล็กไปงานด้วยกัน
ที่เขาเป็น ลูกเขาอ่ะเป็นน้องแน่นอ่ะที่ขับเป็นคนขับอ่ะ
ที่ไปวันเกิดเธออะ
ใช่
แม่
แม่เล็กอ่ะแล้วก็ป้าเล็กอ่ะแล้วก็ไอ้แน่นขับกับลูกเขาที่เขามาจาก
หนูจำชื่อคนไม่ค่อยหนูจำชื่อ
พัทลุงไหม
ครับ
คนไม่ค่อยอันนี้เลยไม่ค่อยเก่งมาฟอร์ดเขาจำเก่งนะฟ
ใช่
เออ
อร์ดกาต้าจำเก่ง
ไม่ฟอจะเห็นถ้าสมมติว่ามาปุ๊บเจอแล้วอ๋อฟอจะจำได้เลยว่าใคร
ถ้าเจอ
ถ้าเจอนะถ้าเจอ
จำชื่อคนเนี่ยไม่ค่อยแบบถ้าไม่ได้แบบเรียกซ้ำๆอ่ะไม่ค่อยจำไม่ได้
ก็มีคนถามไปในเนี่ยตอนที่เวลาแพรรี่ไลฟ์อ่ะก็ถามเขาชื่ออะไรเป็นใครวะกูก็เป็น FC ว่า
<laughs>
มันนึกว่าเป็นญาติโตโหติกาไงแบบกูก็เป็น FC ก็ว่าอย่างเงี้ยก็หัวเราะ
เธอตลกนะ
ตลก
ฮะ
ป้าชื่นตลกนะเอาจริงๆ
แต่ชื่อคนตลก
มันก็เลยขำบอกกูจะเป็นอะไรล่ะกูเป็น FC มึงก็แหละก็ว่า
ขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวเชิญ ไปเที่ยวกันเดี๋ยวไป
ได้
ต้องนะ
รำวง
ต้องเทิร์นนะ
ต้องเพราะว่าเดี๋ยวจะมีรำวงอีก
อืม
เอาไปละวงเลย
ต้องพาไปชื่นรำวงอีกใช่ไหมไม่ใช่ไปรำวง สรุปเต้นได้ครึ่ง
เออ
อี
เพลง
ตอนปีใหม่อ่ะน่ะ แม่แดงก็ชวนบอกว่าโอ๊ยไม่ได้แบบพอดีไอ้นี่กับแม่พวกทางบ้านแล้วเนาะเขาจะมาเอา
ไว้
อืม
ไอ้นี่มา
ก็บอกแล้วว่าไปได้เชิญยินดีต้อนรับทุกคน
ไอ้นี่ก็ชวนไอ้นี่ก็ชวนไอ้ฝน
มีคนบอกว่า เขาบอกว่าพี่แพรรี่น่ารักมากแบบใกล้ชิด
เอาน้ำฝน
FC สุดๆเลยบางเนาะ ป้าชื่นตลกน่ารัก
อีฝนเต้าก็มึง
ไม่ครับเอาป้าชื่นดูป้าชื่นอ่านดู
รู้จากคำว่าเต้าด้วยนะ
โกหกเหรอ
เต้าขึ้นมาหรือเปล่า
ไม่โกหกป้าชื่นอ่านจริงๆ
เราแซวเล่นหยอกหยอกหยอก หยอกหยอก
ป้าชื่นน่ารัก
เอาตกลงไปไหนเนี่ยไปสวนนกเหรอ
เดี๋ยวไปสวนนก ว่าค่ะ
กลับเลย
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอ่างทอง
เอามาถ่ายรูปก่อนยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เนี่ยตรงนี้สวยป่ะใช่ไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูป เอาอุ้ยไปถ่ายรูปกัน เอาอุ้ย
ป้าอุ้ยบอกเอาเลย
อุ้ยไม่ถ่ายแล้วครับ
เอาอุ้ยอุ้ยเอา
ป้าอุ้ยเป็นพี่ป้าชื่นใช่ไหมคะ
ใช่เป็นพี่
พี่แท้ๆเลยเหรอครับ
ใช่อุ้ยอุ้ย
ด้วยกันเลยนะ
น่ารักอ่ะเธอ
อุ้ยหกแล้วมึงอะ65 65
ว้า
ปลากระหก
ตลกอ่ะ
ปลากระหก
เราเป็นข้าราชการเก่าเป็นข้าราชการหรือเป็นอะไรนะ
พี่ตา เอานี่ไปฟัง
เหนื่อย
เป็นข้าราชการ
อ๋อเป็นข้าราชการเก่า
อยู่กรมศุลกากรอยู่ด่านแม่สาย ด่านเชียงแสน
โอ้ใช้ iPhone ด้วยนะป้าชื่นใช้
ว้
iPhone นะ
โอ้จะเปลี่ยนแล้วเก่า
า
มาค่ะกอดมา
แล้วของแม่
มาครับมา
ป้าชื่นต้องอยู่ตรงกลางสิอยู่ตรงกลางไปแม่อยู่ตรงกลางกันอยู่ตรงกลางมา
ฮะนี่ก็ได้ค่ะ ไม่อยากอยู่กลาง
มานี่
ทำไมขั้นเอ้า
มา
อ๋อก็ไหน
มา
นะครับหนึ่งสองสาม ดูไหมครับ เดี๋ยวกล้องนี้ได้ครับ
อันนี้กล้องใครเมื่อกี้กล้องใคร
อันนี้กล้องป้าช่วยชื่น
อ๋อเหรอ
หนึ่งสอง นะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ป้าชื่นขอบคุณมากนะคะ
ยิ้มแย่มากเลยยิ้มแย่มากเลย
ขอบคุณมากนะคะ
ยิ้มใหญ่คือยังไงครับ
ยิ้มแย่
เอาเป็น FC ฉันทำไมกอดแฟนฉันล่ะ <laughs> เป็นยังไงเนี่ยป้าชื่น
อ๋อ
อ๋อยังไงเนี่ย
คิดถึงคิดถึง
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณนะครับ
หนูอยากกอดป้าชื่นหนูกอดไม่ถึงอ่ะ
ทางปลอดภัย โอ
อุ้ยทำไม้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
บูบี้อ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันช่วยชื่นเอาโทรศัพท์
เดินทางปลอดภัย
ไหน อุ้ยสวยน่ารักทุกคนเลยป้าชื่นส่งรูปเอารูปไปลงบ้างนะไปแท็กน่ารัก
ได้ไหมครับ ขอดูหน่อยครับป้าเชษ
เออไม่ได้ดู
น่ารักทุกคนเลย
โอเคอู้ป้าชื่อออร่าจัง
เอาแล้วถ่ายกับน้องก่อนเหรอ
มา
เดี๋ยวไปถ่ายกับแพรรี่
กอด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 ป้าชื่นกอด
กอดผัวแพรรี่
โอเค
เอาถ่ายกับแพรรี่ดู
กล้องป้าชื่นสวยสวยเว้ย
น้องฟอร์ดมา โอ้ยโทรศัพท์เก่าแล้ว
ถ่ายแบบนี้นะ
หนึ่งนะครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม อุ้ยป้าชื่อน่ารักจังเลย
ไหนดู
เธอน่ารักจริง
อีบ้า
ดูเธอหน้าใสมากแต่อยู่กับป้าชื่นคือแบบ
ตอบไปเลย
คิ้วอ่ะ
โอ้โหขนาดนั้นนะ
คิ้วมันไฟฉายอ่ะ
ให้คนในไลฟ์ดูไปชื่นถ่ายรูป
ทุกคนไปแล้วนะป้าชื่นขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะหนูไปแล้ว
อะไรนะ แม่สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวไปหา
มากเลยครับ
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
นี่ครับป้าชื่นอันนี้
เออได้ได้ได้ thank you thank you
ไปแล้วจ้าทุกคนดิฉันก็ต้อง